รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Home Buyers Group ร่วมกับ นิตยสาร Home Buyer Guide Home Buyers Guide พาไปชมทำเลรถไฟฟ้าสุดฮิต บี ที เอส Bearing คอนโดใหม่ๆยังเปิดขายต่อเนื่อง ลาซานก็เยอะ แบริ่งก็แยะ ตารางเมตรละ หกถึงเจ็ดหมื่น บาทขึ้นไป The Excel Hybrid โครงการใหม่ล่าสุด ใกล้สถานีรถไฟฟ้ามากกว่าเดิม โลร้าย แปด ชั้น ห้อง ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร เริ่ม หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ตัดส่วนที่ใช้น้อย เหลือไว้แต่สิ่งที่จำเป็น บัดเจ็ตคอนโดติวานนท์ ใกล้สถานีกระทรวงสาธารณสุข resale ห้องใหม่ในราคาต้นทุนเดิม เริ่ม หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท
ช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับต้องระวังหน่อยนะครับอย่าไปเชื่อใจท้องฟ้ามากครับเห็นแดดแจ๋ขนาดนี้เนี่ย ฝนจะตกไหมเนี่ย ตกทีไรน้ำท่วมน้ำขังรถติดเหลือเกินเฮ้ยอะ ฝนตกแบบนี้นี่แหละคือโอกาสทองเลยขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Home Buyers Guide ทำเลเด่นโครงการอะไรดีกับผมแอนดี้เขมพิมุกสวัสดีครับช่วงนี้ครับฤดูฝนเข้ามาแล้วแต่เชื่อไหมครับฤดูนี้เป็นฤดูสำหรับการดูบ้านที่สุดเหมาะจริงๆครับเหมาะกับการที่ว่าคุณไปดู location เสร็จปุ๊บเนี่ยรถติดแค่ไหนน้ำท่วมไหมน้ำขังไหมและที่สำคัญก็คือบ้านของเราเนี่ยมันจะทรุดไหมเวลาน้ำท่วมมันหนักๆ <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้อย่างที่บอกไปครับว่าวันนี้เรามากันที่สถานีรถไฟฟ้าแบริ่งพร้อมแล้ว What's up? Let's go.
ช่วง Home Survey สนับสนุนโดย ชวนชื่นกรีนบาร์ถนนกรุงเทพปทุม โครงการใหม่จากมั่นคงเคหการ บ้านเดี่ยวเริ่ม สามล้านห้าแสน บาท โทร หนึ่งหกสองสอง กด หนึ่งสาม
ก็ต้องบอกว่า บี ที เอส Bearing เนี่ยก็ยังเนื้อหอมอยู่เลยแหมสำหรับคอนโดมิเนียมโครงการเก่าหมดไปโครงการใหม่เขาก็ทยอยเปิดขายกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูว่ามีอะไรกันบ้างเรามาดูสาเหตุว่า why why ทำไมทำไมครับคอนโดแถวนี้เนี่ยถึงขายดิบขายดีขนาดนี้ข้อแรกที่สำคัญเลยนะครับฟังดีๆครับรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับพระเอกของเราที่ปัจจุบันนี้เนี่ยมาสุดเส้นทางอยู่ที่สถานีแบริ่งนั่นเองครับไม่ว่าจะเช้าสายบ่ายค่ำบนถนนจะรถติดสักแค่ไหนแต่ถ้าใช้ บี ที เอส สัก สามสิบ นาทีก็ถึงใจกลางเมืองเรียบร้อยอย่างแน่นอนครับ ข้อต่อมาล่ะครับอ๋อสำหรับคนที่ไม่จำเป็นที่ต้องเข้าเมืองทุกวันเนี่ยนะครับ อาจจะทำงานอยู่ในโซนบางนาศรีนครินทร์ก็ยังได้เลยครับ ก็สามารถใช้รถส่วนตัวได้อย่างสบายสบายสะดวกด้วย ทั้งซอยลาซานและแบริ่งก็มีคอนโดอยู่กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็สามารถวิ่งเชื่อมทะลุถึงกันได้เลยนะครับ เอ้า ยังไม่หมดครับผม ในทำเลรอบๆสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส Bearing ครับ ถือว่าเป็นโซนโรงเรียนชื่อดังเลยทีเดียว ทั้งโรงเรียนไทยแล้วก็นานาชาติ Yo what's up <laughs> ก็ไม่น้อยเลยนะครับ ที่ผู้ปกครองเนี่ยจะมาซื้อคอนโดเพื่อให้ลูกๆเนี่ยได้อยู่กัน และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดครับผม ปัจจัยที่ทำให้โซน บี ที เอส Bearing เนี่ยยังได้ความนิยมฮอตฮิตกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เพราะว่าบรรดาโครงการคอนโดมิเนียมทั้งหลายนี่นะครับ เพราะยิ่งมีโครงการเยอะเท่าไหร่ ทางเลือกผู้ซื้อก็มีมากขึ้นเท่านั้นครับ การแข่งขันก็โอ้ทั้งเรื่องราคา และก็การออกแบบผมบอกเลยว่า โดนใจลูกค้าหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวครับ น่าซื้อ น่าเก็บ น่าลงทุนเหลือเกินนะครับ และนั่นก็ทำให้แต่ละโครงการมีความหลากหลายที่รองรับคนซื้อหลาย ๆ กลุ่มครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนมติดถนนใหญ่ใกล้สถานี ราคาใกล้ ๆ แสนบาทต่อตารางเมตรก็มีครับ หรือจะเป็น low rise ในซอยลาซานและแบริ่งก็ยิ่งเยอะครับ ราคาเริ่มต้นสัก หกถึงเจ็ดหมื่น บาทต่อตารางเมตร หรือว่าห้องละล้านกลางๆก็ยังหาได้นะครับ คนที่อยากได้คอนโดใกล้รถไฟฟ้าในราคาแบบเบาๆ ไม่แพงแล้วก็แนะนำ Yo What's Up Bearing เขาจัดได้นะครับ ยกนิ้วให้เลยนะครับ แถวนี้รถไฟฟ้าแบริ่งเนี่ยเขามีปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนเพียบมากจริงๆเลยครับ ราคาคอนโดก็ยังไม่แพงมาก รถไฟฟ้าก็มีให้ใช้จริง ๆ แล้ว ถนนทางด่วนก็อยู่ใกล้แค่นี้เองครับ ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมถึงมีคอนโดใหม่ๆ เกิดขึ้นขายเยอะแยะเต็มไปหมดเลย และ Home Choice แรกของเราในวันนี้นะครับจะพาคุณเนี่ยไปพบกับโครงการที่ต้องบอกเลยว่าใครที่เคยซื้อของเขาแล้ว ติดอกติดใจแล้วคุณต้องพลาดไม่ได้เลยครับเพราะนี่คือโครงการที่ สาม ของเขาแล้วครับ Excel Hybrid ถ้าพร้อมแล้ว let's go
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย เดอะทีคพัฒนาการทองหล่อ ห้าร้อย เมตรสู่แอร์พอร์ตลิงก์ ห้า นาทีสู่ใจกลางธุรกิจทองหล่อเอกมัย โทร ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด แปด สาม สาม ห้า พราวสามคอนโดมิเนียม ตรงข้ามเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เริ่ม หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท presale สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า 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 เจ็ด แปด
ใครที่เคยพลาดกับตระกูล The Excel ไปไม่ว่าจะเป็น The Excel Bearing และ The Excel Hideaway ตอนนี้ sold out หมดแล้วไม่เหลือแม้แต่ห้องเดียวเลยครับ แต่ก็มีลูกค้านะครับเดินเข้ามา walk in บอกว่าอยากได้ <laughs> สักห้องหนึ่งเอาที่ไหนก็ได้ใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส Bearing แน่นอนครับ เจ้าแห่ง บี ที เอส Bearing นั้นก็มาหยุดนิ่งผุดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาครับ พี่ก๊อฟของผมนั่นเองครับ และผุดไอเดียขึ้นมาที่เขาบอกว่าใกล้กว่าได้เปรียบครับ เพราะห่างจากรถไฟฟ้า บี ที เอส Bearing เพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น นี่ก็คือโปรเจกต์ใหม่ที่มีชื่อว่า The Breed of Urban Living กับ The Excel Hybrid ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับสู่โครงการที่ สาม ของเรานะครับ The Excel Hybrid นะครับ กับสโลแกนที่มาด้วยกับคำว่าใกล้กว่าได้เปรียบนะครับ ใกล้กว่าได้เปรียบยังไงครับ โครงการของเราเนี่ยใกล้ทั้ง บี ที เอส Bearing เพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ และที่สำคัญครับ ใกล้ทางด่วนบางนานะครับ ใกล้ตลาดสดนะครับ ใกล้โรงเรียนอินเตอร์ ใกล้แบงคอกมอลล์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเป็นเพื่อนบ้านของ The Excel Hybrid ของเราครับ ใกล้กว่าได้เปรียบครับ
สวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีครับน้องแอนดี้โอ้โห
โอ้ยยินดีได้เจออีก
ยินดีที่กลับมาอีกครั้งครับ
นี่โอ้ยดีใจมากๆขอบคุณมากนี่คุณผู้ชมครับ
ขอบคุณมาก ครับ
อย่างที่บอกไปครับ นี่คือโปรเจกต์ที่ สาม ของตระกูลของ The Excel นะครับ ซึ่งพี่ก๊อฟเราก็นี่ครับผุดขึ้นมากับโปรเจกต์ที่สวยงามมากไฮบริดคืออะไรพี่
ใช่แล้ว ไฮบริดก็คือเป็นคอนโดที่ผสมผสานระหว่างความลงตัวของรีสอร์ทและก็ใกล้ บี ที เอส
อ
นะครับ คอนเซปต์แบบ
ืม
แบบนี้เลยครับ
นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับ อย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นคอนโดมิเนียม
ใช่
low rise แปด ชั้น
แปด ชั้นครับแล้วก็เป็นคอนโดที่มี
นะครับ
Facility ครบ
ก็อย่างที่เห็นไปครับก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือ
แล้วก็มีฟิตเนสเป็น double volume
ครับผม
นะครับ
คราวนี้เรามาพูดถึงตัวโครงการของเราดีกว่านะครับว่าอันนี้เนี่ยมีทั้งหมดกี่ยูนิตครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้
โครงการของเรานะครับเป็นคอนโดมิเนียม แปด ชั้นนะครับ เจ็ดสิบสาม ยูนิตนะครับ มี สาม type
ครับ
เป็น หนึ่ง ห้องนอน ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร
อืม
หนึ่ง ห้องนอน สามสิบ ตารางเมตร แล้วก็ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ
ครับ
นะครับ
ที่ตั้งล่ะ ที่บอกว่า สามร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากสายรถไฟฟ้า บี ที เอส Bearing
โครงการของเราเนี่ยห่างอยู่ห่างจาก บี ที เอส Bearing เพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับอยู่ในซอยลาซานซอย
ครับ
แปด
ครับ
นะครับ เดินได้หรือว่านั่งมอเตอร์ไซค์ได้นิดเดียวเองครับ
อืม แป๊บเดียวถึงเลย
แป๊บเดียวถึงเลยครับ
อ่ะ อย่างนี้ดีกว่าครับ เราไปดูตัวห้องกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นไฮบริดยังไงครับ
ใช่ครับ เชิญเลยครับ
ไปครับ โอ้โห
เป็นไงน้องแอนดี้
สุด
สวยไหมครับ
ยอดมากพี่ก๊อฟ โอ้โห อันนี้เป็นแนวแบบชิคๆหน่อยๆป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ คือห้องนี้ก็เป็นห้องที่เราพัฒนาจากโครงการที่แล้วครับ โดยที่ห้องนี้จะมีการที่แบบอัพวัสดุขึ้น ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้น
ใช่ไหมฮะ
ฟังก์ชันให้ให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ห้องห้องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมัน สามสิบ ตารางเมตร
นี่นี่นี่สามสิบตารางเมตรเหรอ
ใช่แต่หลายๆคนที่เข้ามาคิดว่าเป็น สี่สิบ ตารางเมตรนะ
ใช่ ผมก็เลยจะบอกอยู่เหมือนกัน อันนี้เป็นส่วนของเอ่อ
ใช่
living room
living room ใช่ครับ
นะครับผม ซึ่งซึ่งอันนี้คือเป็นไงเป็น fully furnished ไหม
เป็นเป็นเป็น
ห้องนี้
fully fitted ครับ
fitted โอเค
ใช่ครับ ก็คือเราจะให้บางส่วน โดยเฉพาะเป็นพวกตู้รองเท้า พวกชั้นทีวีต่างๆ
คราวนี้หันมา เดี๋ยวตรงนี้มันมันจะเป็นอย่างนี้เลยฮะ มันจะว่างอย่างนี้เลย
อ๋อ ห้องนี้จริงๆแล้วออกแบบมาจริงๆแล้วมันเหมือนโรงแรมนะครับ
ครับ
น้องแอนดี้ลองดูนะครับ ประตูเนี้ยจะสามารถเก็บเข้าไปในผนังได้เลย
อะ
ถ้าเวลาส่วนตัวเนี่ยสามารถมองดูทีวีนี่ครับ
ว้าว
เนี่ยครับ สามารถกั้นปาร์ตี้อะไรได้เงียบได้เลยโอ้เห็นไหมครับ
โอ้โห
เย่ เห็นไหมครับ
นี่นี่สังเกตว่าถึงแม้ว่าจะมีตัวประตูสามขั้นนี้มามาขั้นระหว่างกลางห้องนอนกับห้องรับแขก แต่ก็ไม่ได้ดูเล็กลงเลยนะ เพราะด้วยความที่เป็นกระจก
ใช่ ใช่ครับ
ใส
แล้วก็สามารถเก็บเข้าไปในผนังได้อย่างนี้เลยครับ ไม่เกะกะ
โอ้โห ขอเข้าไปดูห้องนอนหน่อย
อ่า เชิญเลยครับ
อ่า นี่ไหนๆก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
อ่า
นี่ครับ
อ่า
โอ้โห อันนี้เดี๋ยว
อันนี้ให้ครับ
ให้ด้วย
ใช่ครับ เพื่อสามบานเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ
ว้าว
สูงถึงเพดานแล้วครับ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นห้องนี้จริงๆเราเน้นก็คือลูกค้าเราเราจากที่บัตรเราได้เรียนรู้มาส่วนมากลูกค้าเราจะเน้นเรื่องของฟังก์ชัน
ครับ
เรื่องของอ่าดีไซน์ของห้องเป็นหลักเพราะฉะนั้นบางเฟอร์นิเจอร์บางตัวเนี่ยลูกค้าก็มีรสนิยมที่ต่างกัน
อ่า ครับ
เราก็เลยเว้นไว้ให้ลูกค้าที่แบบสามารถตกแต่งตามใจชอบของตัวเอง
โอ้ เยี่ยมเลยทีเดียวครับ โอ้โห ห้อง ห้องครัวใหญ่มากเลยพี่ก๊อฟครับ
ใช่ครับ อย่างที่เรากล่าวไว้ข้างต้นนะครับ น้องแอนดี้ก็คือว่าลักษณะห้องแบบนี้
อืม
ไซส์ขนาดนี้ส่วนมากที่จากเรียนรู้ลูกค้าคือลูกค้าในส่วนมากจะชอบทำอาหาร แล้วที่สำคัญก็คือเราเรียนรู้เรื่องความต้องการของลูกค้าตอนนี้เนี่ย
ครับ
เราเลยแถมทั้งเครื่องดูดควันนะครับ
อ๋อ
เตาไฟฟ้านะครับนี่เราให้หมดเลย
ครับผม นี่
นะครับ แล้วท็อปเป็น
นี่คือ
top แกรนิตด้วย
อันนี้ให้อย่างนี้เลยสีอย่างนี้เลยใช่ไหมแนวโทน
ใช่ ตามนี้เลยครับ ตามนี้เลยครับ
โอ้โหเก๋ไก๋มาก
นี่ครับหนาสองชั้นเลยครับ
สุดยอดมากคุณผู้ชมครับ
ใช่
นี่ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าเรียนรู้
ใช่
นะในการที่จะพัฒนาในเรื่องของคอนโด ให้เข้ากับสิ่งที่ลูกค้าต้องการมากที่สุด
ใช่ ถูกต้องแล้วครับ
นะครับเห็นห้องกันไปแล้ว เห็นภาพรวมโครงการไปแล้ว บทสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ย The Excel Hybrid เนี่ยสร้างไปถึงไหนละ
ครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการเคลียร์พื้นที่นะครับจะเริ่มก่อสร้างประมาณสิงหานี้
อืม ครับ
นะครับ เพราะว่ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่
ครับ
นะครับ ก็จะเริ่มก่อสร้างประมาณสิงหานี้
จะแล้วเสร็จ
ก็แล้วเสร็จก็น่าจะประมาณต้นต้นปีหน้าครับ
ครับ
ประมาณประมาณนี้ประมาณพฤษภาเงี้ยครับ
ก็เชื่อว่านะครับ ใครที่เป็นทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะครับ คงเข้ามาเนี่ยสนอกสนใจกันเยอะมาก ตอนนี้
ใช่ครับ
ต้องถามเลยว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งเริ่มใช่ไหมฮะในการเปิดขาย
จริงๆเราเพิ่งเริ่มมาประมาณอาทิตย์กว่าๆ
โอ้โอเค
ครับอ่า feedback ค่อนข้างดีมากก็เหมือนที่บอกคอนเซปต์ของเราชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
ใกล้กว่าได้เปรียบ
ได้เปรียบ
สามร้อยห้าสิบ เมตร บี ที เอส Bearing นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดขายแค่อาทิตย์เดียวยอดขายก็ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
อย่างนี้แปลว่าเราต้องรีบกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ใช่ครับใช่
ดูเสร็จปุ๊บมีโอกาสนั่งรถไฟฟ้ามาเลย ลงสถานีแบริ่งก็ถึงแล้ว
รีบมาเลยครับ
ราคาครับ
ราคานะครับสำหรับรายการ Home Buyer Guide นะครับก็คือเราให้โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับห้องที่เป็น
ครับ อืม
หนึ่ง ห้องนอน ยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรเนี่ยปกติ หนึ่งจุดแปดเก้า ล้าน
ครับ
นะครับเราให้ไปเลย หนึ่งจุดหกเก้า ล้าน
ว้าว
และที่สำคัญก็คือเมื่อกี้เราเห็นแล้วใช่ไหมห้องหน้ากว้าง เจ็ดจุดเจ็ด เมตร สามสิบตารางเมตร
ครับ
เป็นห้องไฮไลท์เลย
อือฮึ ครับ
ปกติเนี่ยสองล้านสอง
ครับ
เราให้ หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านไปเลยครับ
โอ้โห sound good มาก ๆ เลยนั่นพูดห้องใหญ่สุดนะครับ
จริงครับ ห้องใหญ่สุดเนี่ยจริงๆก็คือเป็น สอง ห้องนอน
ครับ
หนึ่ง ห้องน้ำห้องนี้จริงๆราคาเริ่มต้น
อืม
สามจุดสอง ล้านเองครับ
อื
ครับ
ม โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเปิด price ราคาที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว
ใช่ใช่ครับ
นะครับเอ้าแล้วมีโปรโมชั่นอื่นอะไรอื่นไหมฮะ
อ่าโปรโมชั่นตอนนี้ก็เป็นช่วง pre-sale อยู่ ตอนนี้ก็คือราคาพิเศษแล้วเพราะว่าเหมือนที่บอก
ตรงนี้เลย
location ตรงนี้ของเราค่อนข้างเด่นนะครับ และราคาก็ไม่ได้แพงกว่าคู่แข่ง
สุดท้ายนะครับวันนี้พี่ก๊อฟครับ
ครับ
คงต้องให้พี่ก๊อฟเนี่ยฝากเชิญชวนให้กับเพื่อนๆชาว Home Buyers Guide นะครับ ลองแวะมาเยี่ยมชมกับโครงการที่ สาม ของพี่ครับ The Excel Hybrid ครับ
ครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทั้งเป็นลูกบ้านเก่าของโครงการ Excel ด้วยนะครับ มาเป็นลูกบ้านของโครงการ The Excel Hybrid นะครับ เพราะโครงการนี้เราตั้งใจพัฒนาขึ้นมาจากการเรียนรู้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็โครงการนี้อย่างที่บอกคอนเซปต์นะครับ ใกล้กว่าได้เปรียบห่าง บี ที เอส เพียง สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเป็นลูกบ้านที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับพี่ก๊อฟครับ
ครับ
The Excel Hybrid ครับเขาบอกเลยว่าเขาเนี่ยใกล้กว่าได้เปรียบครับ แต่แอนดี้เนี่ยจะบอกว่าเร็วกว่าได้เปรียบครับ คุณชอบที่ไหน อย่าโลเล อย่าตัดสินใจช้าครับ ชอบก็มาเลยครับ อ่ะ มาถึงช่วง choice ที่ สอง ครับ เราจะพาคุณไปจากตรงนี้ครับแบริ่งไปติวานนท์บ้างดีกว่า เอาใจคนนนท์บ้างอ่านะฮะแถวนู้นเนี่ยก็มีหลากหลายโครงการเกิดขึ้นครับ แต่มีอยู่หนึ่งโครงการที่เขาบอกว่าอยู่ที่เนี่ยถูกและอยู่แบบสบายๆไม่ต้องเยอะที่ไหน เดี๋ยวสักครู่เจอกันครับ
ช่วง Home Choice สนับสนุนโดย คาซารุน่าพาราดิโซ คอนโดหรูพร้อมอยู่สถานที่พักต่างอากาศ sea view ทุกยูนิตพาราดิโซบีชจากกรุงเทพเพียง สี่สิบห้า นาที โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นิตยสารเดอะคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยคนรุ่นใหม่
จากแบริ่งมาถึงติวานนท์คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งคอนโดที่ผมอยากจะแนะนำครับใครที่อยากจะลงทุนอยากจะพาลูกๆหลานๆมาอยู่แถวนี้เนี่ยในราคาที่คุณสามารถจับต้องได้บอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าราคาถูกที่สุดแล้วก็มีอะไรที่แตกต่างจากคอนโดอื่นด้วยที่นี่คือ Budget Condo ติวานนท์นั่นเองครับแต่คำตอบที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยผมตอบเองไม่ได้เอ๊ะจะมีใครตอบผมได้บ้างเนาะ
ผมเองครับอือฮึ
เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แอนดี้ครับก๊อฟครับ
คุณ คุณก๊อฟอ้าววันนี้ครับเดี๋ยวคุณก๊อฟหรือว่าคุณธงชัยเนี่ยจะมาบอกกับเรานะครับว่าที่นี่เนี่ยเขามีความโดดเด่นและความแตกต่างยังไงกับคอนโดมิเนียมที่อยู่ในละแวกแถวนี้
ครับ ได้ครับก็คือโครงการของเราครับเป็นคอนโดที่ถูกที่สุดในย่านนี้นะครับและเป็นคอนโดที่ใกล้รถไฟฟ้าด้วยซึ่งถ้าเปรียบหากับคอนโดแถวติวานนท์เนี่ยมั่นใจว่าของเราอ่ะถูกที่สุดครับ
ครับ อืม ว้าวคอนเซ็ปต์ที่นี่เป็นไงฮะ
คอนเซ็ปต์ที่นี่เราจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับเรานำไลฟ์สไตล์ที่ใช้จริงมาใช้ของเราที่นี่จะไม่มีสระว่ายน้ำนะครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์คนเมืองกลับมาบ้านก็คงจะเป็นการพักผ่อนมากกว่า
ครับ อืม เข้าห้องเลย
ใช่ครับแล้วเราก็ได้รองรับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองว่าโอเคเรามีศูนย์อาหารที่อยู่ด้านบนให้ลูกค้าสามารถพาเพื่อนมาปาร์ตี้หรือไปประกอบอาหารกันได้ด้านบนครับแล้วก็สามารถ
อืม
take view ของแถวติวานนท์ได้
อ๋อเหรอโอ้ยเจ๋งเลยนะฮะนี่ก็เป็น
ครับ
low rise แปดชั้น
ใช่ครับ
คอนโดมิเนียมที่บอกเลยว่าหาง่ายมาก
ครับ
และการเดินทางง่ายมากนะฮะ
ใช่ครับ
เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับจากที่เราอยู่ตรงนี้และไปถึงสถานีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแป๊บเดียวเลย
ใช่ครับ <laughs> ถูกครับ
ถูกไหมฮะ โอ้ทำไมมันง่ายดายขนาดนี้นะครับแล้วก็ห้องนี้คือมีกี่ type กี่แบบ
ของผมจะมีสามแบบนะครับจะเป็นสามสิบสามยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบห้าครับ
ครับ และมีทั้งหมดกี่ยูนิต
สองร้อยสามสิบแปดยูนิตครับ
สองร้อยสามสิบแปดยูนิตเอ๊ะอันนี้มีกี่อาคารอ่ะ
อาคารเดียวครับแต่สร้างเป็นตัว U ครับ
อ๋อเป็นตัวยูโอ้ยอย่างนี้ลมก็ผ่านเข้าสบายเลยสิ
อือฮึ ใช่ครับ
ที่จอดรถพอเพียง
ที่จอดรถพอเพียงครับมีถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรามีทั้งชั้นใต้ดินและก็ชั้นหนึ่งเลยครับ
โอเค
อ่าฮะ
เอางี้ดีกว่าขึ้นไปดูห้องดีกว่าวันนี้จะไปดูห้องไหน
ได้ครับ พาไปดูห้องขนาดยี่สิบแปดตารางเมตรครับอืม
โอเคไปไปกันเลยครับ
เชิญคุณอินดี้ครับนี่ห้องยี่สิบแปดตารางเมตรครับ
อ้าวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ทำไมดูใหญ่จังเลยนะเดี๋ยวนี้เนี่ยยี่สิบแปดตารางเมตรเนี่ย
ใช่ครับฟังก์ชันเราให้เยอะและอีกอย่างเฟอร์นิเจอร์ส่วนมากมันจะเป็น
อืม
built-in มาเลยทำห้องดูได้ดูใหญ่ขึ้น
อ่าโอเค
นะฮะ และของเราส่วนมากครับจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเวลาการจัดฟังก์ชันมันจะลงตัวกว่า
ครับ อืมอืมอืมผมชอบมากเลยเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็จะเป็นห้องรับแขก
นะฮะ ใช่ครับห้องรับแขกเล็กๆ
เล็กๆนะฮะแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวอยู่ตรงนี้
โต๊ะทานข้าว
อันนี้คือให้อย่างนี้เลยไหม
ให้อย่างนี้เลยครับ
Fully furnished
fully furnished ตามนี้เลย
โอเคเข้ามาเสร็จปุ๊บคุณจะเห็นห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับนี่
อือ ห้องน้ำเรามีการกั้นประตูกระจกให้ด้วยเป็นกระจก tempered glass นะครับอือฮึ
นี่ครับเห็นได้ชัดว่าใหญ่มากคุณผู้ชมครับ
กว้างมากครับอือฮึ
กว้างมากเลยนะฮะนี่ดู โอเคเลย
อือฮึ
นะครับอันนี้ก็ให้เป็นของ อัน
สุขภัณฑ์นะครับของ
แอนวา
อันวาครับ
นะครับผมก็โอเคสวยงามมากกระเบื้องเลือก สีได้ลงตัวมาก
ครับ
นะครับอันนี้คือเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เข้ามาเนี่ยเห็นลายประตูเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับลายประตูเป็นอย่างนี้เลยครับ
เออสวยดี
อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับของเราจะมีขนาดกระทัดรัดนะครับอ่าฮะก็เหมือนสมราคาสมชื่อครับเป็นคอนโด
ครับ อืม ครับ
budget ครับ
อันนี้ก็ให้อย่างนี้ด้วย
อืม ใช่ครับเป็นประตูสามบานเลื่อนนะครับ
นะฮะอืมนี่ ก็อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมครับว่าถ้าคุณจะมาแบบเอาใหญ่ๆเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ห้องแบบหกสิบหรือแปดสิบเนี่ยไม่ใช่ที่นี่ครับเพราะที่นี่จะเน้นความกระทัดรัด
ใช่ครับ
เน้นเอ่อห้องที่แบบกำลังพอดิบพอดี
ใช่ครับ
คือเอาไว้เป็นที่พักอยู่อาศัยจริงๆอ่ะคือเข้ามาเสร็จปุ๊บทิ้งทุกอย่างลงไปนอน
ใช่ครับ ใช่
นะฮะในห้องครัวให้แบบนี้ โอเคนะ โอเคเลย
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับในห้องนอนผมก็จะให้ครบชุดเลยของเราจะมีทั้งเตียงนอนที่เป็นขนาดห้าฟุตพร้อมฟูกให้ด้วย
ครับ อือฮึ ครับให้อย่างนี้เลยเหรอเป็นหนังนี้เลยเหรอ
นะครับ ให้อย่างนี้เลยครับใช่ครับเป็นหนังบุอย่างนี้เลยแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้
อ๋อ แล้ว กำแพง
นะครับกำแพงก็มีวอลเปเปอร์ให้ด้วยนะครับ
อืม
อือฮึ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับผมว่าเข้ามาตรงนี้แล้วอ่ะอย่าเรียกว่าห้องตัวอย่างเลยเพราะว่านี่ห้องห้องจริงๆเลย
ครับ ใช่เพราะเราสร้างอยู่บนตึกสถานที่จริงเลย
ถูกไหมฮะ
ครับของเราอะครับคอมเพรสเซอร์แอร์เราจะไว้ด้านนอกใช่ไหมครับไว้ตรงระเบียงจะไม่เกี่ยวกับในห้องเลย
คือจะไม่เกี่ยวห้อง จะไม่เกี่ยวกันในห้องเลย
ใช่เพราะฉะนั้นความร้อนมันก็จะไม่อบอยู่ในห้อง
อ่าก็ดีเลยนะครับ
ครับ
ผมว่าตอนนี้เนี่ยดูจากแววตาคุณก๊อฟแล้วเนี่ยอดใจไม่ไหวมากกว่าคนดูอีกอยากจะบอกราคาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บัดเจ็ตคอนโดติวานนท์เริ่มต้นที่
ล้านสามเก้าครับเป็น
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท
ใช่ครับเป็นล้านสามเก้าขนาดยี่สิบห้าตารางเมตรนะครับเริ่มต้นนะครับแล้วก็ไทถัดไปก็จะเป็นยี่สิบแปดตารางเมตร
อืม ห้องนี้เลย
ใช่ครับห้องนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณล้านหกเก้านะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสามสิบสามตารางเมตรจะเริ่มต้นอยู่ที่ล้านเก้าครับ
โอเค อย่างนี้แปลว่าห้องใหญ่ก็จะอยู่โซนมุม
ใช่ห้องใหญ่จะอยู่โซนมุมครับ
นะก็จะได้ feel ทำเลแบบว่าติวานนท์จริงๆ
ใช่ครับใช่
นะครับผม ก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวเราให้คุณก๊อฟเนี่ยฝากถึงโครงการดีๆให้กับเพื่อนๆชาว
ได้ครับ
Home Buyers Guide หน่อยดีกว่าครับ
ได้ครับคอนโดของเรานะครับพร้อมอยู่นะครับเริ่มต้นอยู่ขนาดยี่สิบห้าตารางเมตรล้านสามเก้านะครับถ้ายังไงรีบจับจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับใกล้รถไฟฟ้าด้วยรถไฟฟ้าจะเปิดใช้ธันวานี้แล้วนะครับ
อืมขอบคุณมากครับคุณก๊อฟครับ ในฐานะที่ผมเป็นคนกลางคุณผู้ชมครับ Home Buyers Guide ของเราเนี่ยก็เลือกมาแล้วครับว่า อาทิตย์นี้เราจะเป็นที่พาคุณมาที่แบริ่งเพราะว่าเรามีคอนโดที่หรูนะฮะและรวมไปถึงติวานนท์ก็ work เหมือนกัน เพราะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านทั้งสองที่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบที่ไหนเลือกไปเลยครับ ถามใจตัวเองว่า ชอบจริงหรือเปล่าอ่ามาดูสถานที่จริง ๆ นะครับ และที่สำคัญคืออาทิตย์หน้านั้นจะพาไปที่ไหนบอกเลยว่าโดนใจแน่นอน เพราะนี่คือทำเลเด่นๆ โครงการดีๆ Home Buyers Guide เราไปถึงที่ครับวันนี้ Yo what's up ลาไปก่อน สวัสดีครับ